สวัสดีทุกคน วันนี้นะบิวซังก็จะ พาทุกคนมาที่ มหาวิทยาลัยโตเกียวในญี่ปุ่น วันนี้บิวซังเป็น แขก ถูกเชิญมาให้ทำการพูดเกี่ยวกับ ชีวิตการเป็นนักวิจัยชีวิตการเป็นอาจารย์ ในญี่ปุ่นให้กับสมาคมนักเรียนไทยในญี่ปุ่นฟังเขาก็เลย ต้องบิวซังก็เลยต้องมาที่ มหาวิทยาลัยโตเกียวเพราะเขาจัดงานกันที่นี่เดี๋ยวนี้เจอแบบกิ๊ฟจังนั่งเล่าด้วยเจออาจารย์เจเจออาจารย์ที่มหาลัยโตเกียวอีกด้วยนะ ก็เลยพามาดูบรรยากาศว่าเป็นอย่างไร เขานัดเราไม่ใช่เขานัดเราสิโปรแกรมของบิวซังก็จะอยู่ตอน 11 โมงถึงเที่ยง แต่ว่าเราก็มาก่อนประมาณชั่วโมงครึ่งเลยเพราะว่าเรากลัวพลาดงานเราควรจะมาก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งมาฟัง session อื่นๆก่อนด้วย เพื่อความมีมารยาทเป็นคนมีมารยาท อันเนี้ยช่วงเนี้ยนะประมาณ ปลายเดือนพฤศจิกาเขาก็จะแบบ ใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีที่มหาวิทยาลัยโตเกียวเนี่ยจะเป็นที่นิยมมากในการมาดูใบไม้เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ค่อยเหลืองมากยังเหลือประมาณแค่นี้อยู่ อันนี้เราต้องเดินผ่านประตูแดงด้วยนะคือ Red Gate นะแต่ว่าวันนี้ Red Gate เขาปิดอีกแล้วไปเวลาไปเที่ยวไหนต้องเจออะไรเจอนั่งร้านแม้กระทั่งประตูยังต้องเจอนั่งร้านเลยเนี่ยจะนั่งไปทำไมเนี่ยร้านเนี่ยปิดตลอดเลยดูซิเที่ยวไม่ได้ สิ่งที่เราจะเข้าไปคือเราจะเข้าไปตึกตรงนี้ แต่นี่คือประตูอากามองเกต ประตูนี้เขาบอกว่ามีความสำคัญทางวัฒนธรรมนะเขาก็เลยอนุรักษ์ไว้เพราะว่ามันเป็น เหมือนกับว่าอนุสรณ์สถานเกี่ยวกับงานแต่งงานของโชกุนท่านใดท่านหนึ่งกับตระกูลมาเอดะเขาก็เลยสร้างประตูเกตนี้ขึ้นมาเขาก็เลยอนุรักษ์ ประตูเกตนี้ไว้ให้อันนี้จะมองไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวไปหาดูภาพใน Google เองแล้วกัน search ว่า Red Gate ที่ โตเกียว University เนี่ยก็จะเจออันนี้ เลยแล้วก็ต้องเข้าประตูนี้กันคุณนายแม่เดินเข้าไปเลย วันนี้พาคุณนายแม่มาด้วยนะกับพี่รักกับน้องแก๊ปนะ นี่เราก็กำลังเดินเข้ามาในมหาวิทยาลัยเอ้า ในมหาลัยนี้คือแบบว่ามันร่วงแล้วอะ ตรงข้างถนนมันยังไม่ร่วงแต่พอตรงนี้มันร่วงหมดแล้วอะ นี่อันนี้พอเราเดินเข้ามาปุ๊บมันก็จะแบบโอ้ยข้างในนี้ก็จะเป็นแบบสีเหลืองๆนะคือโอ้ตอนช่วงนี้กำลังดีเลยอะเพราะว่า มันจะเหลืองเขียวเหลืองเขียวเงี้ย เหมาะกับการดูใบไม้เปลี่ยนสีมาก
ทีนี้การควบรวมกิจการเนี่ยค่ะก็จะมี3เฟสด้วยกันค่ะก็คือเฟสก่อนซื้อระหว่างซื้อ
ก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะเละๆเทะๆแล้วในอันขวาสุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริษัทปัจจุบันตอนนี้เป็นเกี่ยวกับตรวจออฟฟิศด้วยค่ะ แล้วตรงกลางที่เป็นรูปโอซาก้าเพราะว่าจะบอกว่าเราอ่ะอยู่โอซาก้ามา10 ปี แล้วเราอ่ะเพิ่งย้ายมาอยู่
จะเป็น seminar จะมีห้อง A ถึง G นะครับ ก็สามารถเลือกเข้า session ที่ตัวเองสนใจ สำหรับ Special Discussion ของเราวันนี้นะครับ ก็คือ What is a life as a researcher before and after นะครับ ซึ่ง ประธานงานนะครับได้บีผมมาว่า session นี้มีชื่อเล่นอย่างไม่เป็นทางการว่าตายแล้วไปไหน ไปไหนนะครับผมก็สำหรับท่านแรกนะครับผมก็คือรองศาสตราจารย์ดรกสิดิตต่อประเสริฐสังนะครับจาก The University of Department of Electrical Engineering and Information System มหาวิทยาลัยโตเกียวของเรานะครับ ท่านที่ 2 นะครับผมรองศาสตราจารย์ดรณัฐพงศ์กิจสุวรรณจาก Department of Communication Engineering and Informatics The University of Electro Communication ท่านที่ 3 นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพัฒจิตตั้งสินมั่นคงนะครับจากDepartment of Pioneering Asian Study The University of Tokyo นะครับและท่านสุดท้ายนะครับผมรองศาสตราจารย์ดรรุจิรัตน์วินิจผลจาก Department of Cultural and Creative Study Aoyama Gakuin University นะครับ ก็ปรบมือให้กับ speaker ทั้งสี่ท่านนะครับก็ มาเริ่มคำถามก่อนเลยดีนะครับ ว่าขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับว่า
ตอนนี้ตายแล้ว
ตอนนี้ตายแล้ว
ทำไมถึงเลือกเส้นทางในการที่จะมาเป็นนักวิจัยในประเทศญี่ปุ่นทำไมถึงเลือกที่จะเรียนปริญญาเอกดีกว่า PhD เพราะว่าอาจารย์ณัฐพงศ์หรือว่าที่เราอาจจะรู้จักใน Facebook ชื่อนายบิรุซัง
ดิว ดิวครับ
บิรุซัง
ครับสำหรับผมนะครับก็เหตุผลเดียวเลยอาจจะไม่ใช่เป็น direct answer นะครับเหตุผลเดียวในการเรียนปริญญาเอกก็คือการได้ท่องเที่ยวทั่วโลกนั่นเอง
โอ้
อันเนี้ยตอนแรกอ่ะ
โอ้
ดีจัง
ใช่
เออ
ตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องเป็นอาจารย์หรือต้องเป็นนักวิจัยอะไรนะครับก็คือทำงานอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยทำงานบริษัทนี่แหละแล้วก็ได้เงินเดือนไม่กี่หมื่นแล้วก็เอออนาคตเราต้องปลูกบ้านด้วยเราต้องแบบ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วก็จะไปเที่ยวอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเงินเดือนไม่พอ
อืม
เราต้องไปทำงานต่างประเทศละเพื่อที่เอาเงินเดือนเยอะๆใช่ป่ะแต่ตอนนี้คือคิดว่าไม่ได้ ค่าเงินตกใช่ไหมแต่ตอนนั้นมันอู้ฟู่ตอนนั้นมันอู้ฟู่ใช่ป่ะ
อืม
เราก็ต้องไปเรียนต่างประเทศไอ้ต้องไปทำงานต่างประเทศละ
อืม
แต่ว่าสมัยก่อนเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วอะการสมัครงานโดยตรงจากไทยไปต่างประเทศอะ
อืม
มันค่อนข้างที่จะแบบยากมากๆโอกาสที่จะเป็นไปได้คือเป็นศูนย์ใช่ไหมครับก็เลยว่าเราต้องเอาตัวเองอะไปอยู่ต่างประเทศก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราค่อยสมัครงานวิธีการไปง่ายที่สุดก็คืออะไรการไปเรียน
อืม
ใช้เหตุผลการไปเรียนใช่ไหมแต่ว่าไม่มีตังค์ไงก็เลยให้อาจารย์ขอทุนบอกติดต่ออาจารย์ขอทุนให้หน่อยก็เลยได้ทุนมาเรียนใช่ไหมพอได้ทุนมาเรียนปุ๊บเราก็ เปลี่ยนมาเป็นสายทางวิจัยแล้วเพราะเราต้องเรียนปริญญาเอกใช่ไหมเราจบโทมาแล้วก็เลย เรียนปริญญาเอกแล้วเราก็ ดำเนินมาเรื่อยๆจนว่าเราได้เป็นอาจารย์อะไรเงี้ยแต่ว่าจุดมุ่งหมายก็คือว่า ถ้าเกิดสมมุติเราไปทำงานสายอื่นปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เที่ยวหรือเปล่าเพราะจุดมุ่งหมายเราคือต้องการท่องเที่ยวใช่ไหมครับแต่การเป็นอาจารย์เนี่ยคือมันมีอิสระไงเรา ไปสายก็ได้ใช่ไหมกลับก่อนก็ได้ ใช่ไหม
ยกค้าแล้วเหรอครับยกค้า
กลางวันมีนัดทำฟันอะไรแป๊บแป๊บหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยมันไม่ต้องแบบว่าเข้าบริษัท8โมงเช้าตอกบัตรเข้าแล้วตอกบัตรออก5โมงเย็นอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็เราก็มีโอกาสได้ไป conference บ่อยต่างประเทศอ่ะอันนี้คือเป็นความฝันที่เราต้องการเลยได้ไปนู่นไปนี่มันก็เข้ากับเข้าแก๊ปกับ ไอสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเดินสายเนี่ยมันก็น่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือที่มาว่าทำไมผมถึงมาเรียนปริญญาเอกแล้วมาเป็นอาจารย์ครับ
อืมโอเคครับผม
นะคะนี่คือสำคัญมาก และยิ่งนี่เรียนโตไดนี่แหละค่ะคณะที่ตึกสวยๆนะคะฟุกุทาเกะฮอ คือเห็นแต่รุ่นพี่ที่ไม่จบอะค่ะ
โทอะเรารู้สึก enjoy กับ process การเขียนนะคะแล้วก็หลักๆก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาเขาก็แนะนำเนาะว่าแบบถ้าเกิดว่าจะมาถ้างานเขียนมาขนาดนี้แล้วอะเอามาขยายต่อแล้วก็ทำเป็นงานปอเอกมันน่าจะสร้างคุณค่าได้เยอะนะอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็เลยได้ก็เชื่อตามอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็เรียนอันนี้ก็อาจจะแบบ เป็น
เราก็จะมุ่งมั่นกับการทำยังไงก็ได้ให้มันจบอ่ะให้มันได้ตาม requirement อย่างเช่นกี่ journal ใช่ไหมครับตอนนั้นคืออาจจะแบบว่ามีบางคนอาจจะมีร้องไห้บ้างอะไรเงี้ยแต่กับผมคือสู้ตายคือ ทุนหมดก็ไม่เป็นไรก็สู้ตายใช่ไหมมันจะเหมือนกับว่าเรากำลังปีนข้ามภูเขาโดยที่เราไม่รู้ว่าไอ้ตรงยอดเขาอะมันอยู่ตรงไหนเราปีนไปเรื่อยๆมันก็ยังยากๆอยู่ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะท้อว่าเอ้ยมันไม่ถึงสักทีแล้วเราก็เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยแต่เมื่อใดตราบใดที่เราปีนถึงยอดเขานั้นแล้วเนี่ย ต่อไปอะมันก็จะเป็นทางลงแล้วเราเหมือนกับว่าโอเคเราเห็นทางสว่างแล้วว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงอันเนี้ยคือตอนนั้นคือเป็นช่วงที่เป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมครับพอหลังจากจบเรียนจบแล้วเนี่ยผมมาต่อด้วยการเป็นนักวิจัยในห้องแลบก่อนนักวิจัยในห้องแลบเดิมที่ญี่ปุ่นในห้องแลบเดิมนะครับทีนี้ตอนนั้นน่ะ มันก็การทำงานเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเรียนก็คือผลิต journal ผลิตผลงานทางวิชาการเพียงแต่เยอะขึ้นเท่านั้นเองอาจจะต้องแบบดูแล น้องๆในแลบเขาก่อนเราทำของตัวเราเองตอนนี้เราต้องมาดูแลน้องๆในแลบเพื่อช่วยให้เขาทำงานของเขาได้ใช่ไหมอันนี้คือเป็นงานตอนนั้น แต่ทีนี้มันก็ ตอนนั้นทำงานอยู่ญี่ปุ่นมันก็มีความว่ามันจะมีวันที่ฝนตกหนักมากเลยพายุเข้าอ่ะแล้วก็บอกจ่าว่า เราขอไม่ไปแล้วกันแต่ว่าเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็เขียนโปรแกรมทำวิจัยอยู่เราทำที่บ้านทำรีโมทจากที่บ้านใช่ไหมครับอาจารย์ก็เป็นคนญี่ปุ่นนะก็บอกว่าไม่ได้จริงๆแล้วคุณต้องมานะเพราะคุณรับเงินไปแล้วแล้วก็
อืม
เราจะไปเขียนโปรแกรมที่บ้านเราจะไปเขียนโปรแกรมที่มหาลัยมันก็เหมือนกันปะหวะเพราะว่ามันก็ลิงก์เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าทำไมตัวเราจะต้องแบบเอาตัวเราไปอยู่ที่นั่นตรงนั้น สมัยก่อนไม่มีซูมไงตอนเดี๋ยวนี้โอเคละ
อ๋อ เดี๋ยวนี้โอเค
สมัยก่อนโควิดทุกคนจะต้องแบบ
ใช่ ต้องมา
ไทเมนเท่านั้น face to face เท่านั้นใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าเรา
อ่า
ไม่ชอบการทำงานแบบเนี้ยใช่ไหมครับคือถ้าเกิดสมมติเราไปทำงานในบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องแบบ เข้า8 โมงเช้า เลิกตามบัตรคือ5 โมงเย็นแต่ต้องต่อไปถึง2 ทุ่มเพราะถ้าเกิดเราไม่นั่งอยู่อ่ะมันก็จะดูไม่ดีใช่ไหมแบบตามที่ทุกคนรู้การทำงานของญี่ปุ่นใช่ไหมครับผมก็เลยอ่ะผมไปเป็นย้ายประเทศไปเป็นนักวิจัยที่ ประเทศไอร์แลนด์นะครับไปเป็น postdoc ที่ประเทศไอร์แลนด์ ซึ่งตอนนั้นน่ะประสบการณ์จะแตกต่างจากการเป็นนักวิจัยที่ญี่ปุ่นอย่างมาก ใช่ไหมครับตอนที่เป็นญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องแบบคิดอะไรเองทุกอย่างใช่ไหมคิดหัวข้อคิดอะไรเองทุกอย่างแต่พอไปที่ไอร์แลนด์ปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่าอาจารย์เขามีหัวข้อโปรเจกต์ไว้เรียบร้อยแล้วก่อนที่ก็จะประกาศรับ postdoc เขาต้องpropose โปรเจกต์ไว้ก่อนว่าโปรเจกต์เนี้ยจะใช้ postdoc กี่คนแล้วถึงประกาศรับ postdoc พอผมเข้าไปปุ๊บเนี่ย postdoc ก็คือเข้าไปทำตามโปรเจกต์ที่เขาคิดไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่ากระบวนการทำงานไม่รู้อันนี้เป็นหน้าที่ของที่เราจะต้องคิดว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้โปรเจกต์นี้มันสำเร็จอันนี้ แล้ววิธีการทำงานก็คือ โคตรจะแสนสบาย เข้างาน10 โมงเช้า5 โมงเย็นกลับบ้านได้เลยตอนแรกที่ผมไปใหม่ๆเนี่ยผมก็ยังติดนิสัยญี่ปุ่นอยู่พอหลังจาก5 โมงเย็นผมต้องอยู่ต่อไปถึง2 ทุ่มเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีเดี๋ยวมันจะดูว่าเราไม่มุ่งมั่น พอสัปดาห์ต่อไปเขาถามว่าอยู่ทำไมอ่ะ เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอเสร็จแล้วกลับไปสิอยู่ที่นี่ก็เปลืองไฟเปลืองอะไรเปลืองฮีเตอร์ของที่แลบกลับไปซะอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติคุณทำงานนานอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าคุณทำงานไร้ประสิทธิภาพนะ คนอื่นเขาทำงานเสร็จ5 โมงเย็นแต่คุณทำงานเสร็จ2 ทุ่มทำไมคุณทำงานได้ output เดียวกันแต่คุณใช้เวลานานกว่า คุณทำงานดูเหมือนไร้ประสิทธิภาพอ่ะผมก็จัดให้เลยอ่ะโอเคผมก็ต่อไป5 โมงเย็นตึ้งต่อไปออก1 ปี ไม่มีการท่องเที่ยวเลยญี่ปุ่นคือลาหยุดยากมากลาติดกันก็ไม่ได้ คุณไม่ลาเนี่ยมันผิดกฎหมายของประเทศไอร์แลนด์นะ ใช่คุณต้องลาอย่างน้อยปีละ5 วันอ่ะโอเคได้ลาเลย2 สัปดาห์ไปล่องเรือที่เมดิเตอร์เรเนียนเลยเนี่ยได้เที่ยวอีกนะ เพราะฉะนั้น การทำงานทางด้านวิจัยเนี่ยในญี่ปุ่นการทำงานวิจัยในยุโรปก็ต่างกันใช่ไหมครับแล้วทีนี้พอวิจัยเสร็จแล้วที่เป็น postdoc ที่ไอร์แลนด์เสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาเป็นอาจารย์ที่ญี่ปุ่น เนี่ยผมอยากจะแยกว่าการเป็นนักวิจัยกับการเป็นอาจารย์เนี่ยคือมันคนละเรื่องกัน นักวิจัยกับอาจารย์เนี่ยมันคนละแบบกันอย่างที่อาจารย์เจบอกเมื่อกี้คือถ้าเกิดนักวิจัยคือเราวิจัยอย่างเดียวแต่เป็นอาจารย์แบบที่อาจารย์เจว่ามันจะมีอยู่3เสาคือ1วิจัยใช่ไหมครับตีสัก 30% 33% ละกันงานสอนใช่ไหมครับแล้วก็งาน แบบว่างานราษฎร์งานหลวงเนี่ยที่บางทีเราก็เกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องทำคือเหมือนกับว่าเขานับชื่อว่าถ้าเกิดสมมติ committee ไม่ครบเท่าไหร่การโหวตก็จะไม่เป็นผลอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องเข้าไป ให้เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นน่ะการทำวิจัยของเราเนี่ยก็จะลดลงซึ่งเราจะแบบโฟกัสกับงานวิจัยเนี่ยไม่ได้เต็มล็อกที่ 100% ละการเขียนโปรแกรมอะไรเนี่ยสมัยก่อนน่ะ จะต้องใช้เวลาใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้คือเราก็จะต้องแบบว่าโยนงานให้เด็กทำละเราก็จะ ผันตัวมาเป็นคล้ายๆเป็น advisor แทนเราจะบอกให้เด็กว่าโอเคเราอยากได้แบบนี้แบบนี้ก็คือให้เขาทำวิจัยแทนเราแต่ว่าเรายังมีไอเดียอยู่อย่างเงี้ยครับอันนี้คือเป็นงานวิจัยในส่วนของที่เป็นอาจารย์นะคือเราจะไม่ทำเองแต่ว่าเราจะเหมือนกับว่าบอกไอเดียให้เด็กและให้เด็กเป็นคนทำพร้อมกับเราแล้วก็ปรึกษากันอะไรเงี้ยครับส่วนงานสอนก็แล้วแต่ว่า เทอมนี้มีมากน้อยอย่างเช่นเทอมแรกเนี่ยเทอมที่แล้วเนี่ยผมจะสอนประมาณ5ตัวเลยจันทร์ถึงเสาร์ผมจะไม่ว่างไปไหนเลยผมจะแบบ ทำ YouTube เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ทำเลยเพราะมันไม่มีเวลาเนี่ยจันทร์ถึงเสาร์เลยแต่พอมาเทอมเนี้ยไม่มีสอนเลยมีแต่วิจัยอย่างเดียว ใช่ไหม <laughs> ไอ้ชา ผมก็เลยสามารถโอเคทำคลิปได้เยอะขึ้นเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะมีคนดูคลิป <laughs> อันนี้คือเป็นข้อแตกต่างว่านักวิจัยกับ อาจารย์นะครับระหว่างเรียนกับ ทำงานแล้วก็ในญี่ปุ่นกับในยุโรปเป็นอย่างไรอันนี้คือสรุปแบบคร่าวๆให้ครับ
อย่าคิดว่าเป็นเหมารวมนะคะแต่ของที่คณะก็คือ ถ้าอยากนั่งก็เชิญห้องสมุดเนาะหรือไม่ก็ <laughs> เขาก็จะมีแบบเป็น common room อะไรเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะโดนจองโดยเด็กจีนนะคะเขาก็จะมีแบบเป็นซุ้มของเขากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
เรียนสายวิศวะไฟฟ้าแล้วอาจารย์เขาก็ให้หัวข้อมาแล้วเราก็วิจัยอาจารย์ก็ให้มาเท่านี้เราก็แก้ไปเท่านั้นแหละแล้วก็เราก็อาจจะแบบมีเพิ่มบ้างอาจารย์ให้มา10ก็ส่งไปก็อาจจะแบบ9บ้าง11บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราก็จะมีหัวข้อ
แล้วแต่อาจารย์ที่ปรึกษาเลยนะคะแล้วก็หนึ่งก็คือสไตล์อาจารย์ที่ปรึกษาแล้วสองก็คือ จริงๆคือเหมือนอาจารย์รุ่นเก่าอะค่ะมันมี generation ด้วยเนาะคืออาจารย์รุ่นเก่าเขาจะ
ญี่ปุ่นคือ ญี่ปุ่นก็ไม่ใช่บ้านเกิดเราเนาะใช่ไหมเราก็คือเป็นคนต่างชาติที่เข้ามาสอนคนบ้านเกิดเขา มันจะมี คล้ายๆว่าเหมือนอะไรอยู่ในใจของคนบางคนของคนญี่ปุ่นอ่ะ บางคนเนี่ยคือเหมือนกับว่าพ่อแม่เขาว่าโอ้โหโบราณใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะได้รับการปลูกฝังมาว่าญี่ปุ่น number one อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเขาจะได้รับการปลูกฝังมาอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอเขามาเจออาจารย์ต่างชาติเข้ามาสอนเขาเนี่ยบางคนเขาจะรับไม่ได้ อันเนี้ยมี ผมเจออาจจะเรียกว่าการรับน้องมั้งการมาเป็นอาจารย์ภายใน3ปีแรกผมเจอโอ้ยแบบสะบัดสะบอมแบบ เหมือนถูกหมากัดสะบัดสะบอมเลยอะ เขาก็ทั้งแบบว่าเหมือนกับว่า report ที่มหาวิทยาลัยอะให้ไล่ผมออกว่าผมไม่สมควรที่จะเป็นอาจารย์อย่างนี้เลย แล้วก็จำได้เลย เทอมแรกผมสอนวิชา Computer Literacy เป็นวิชาการใช้คอมพิวเตอร์แบบคำสั่งง่ายๆใช้ Linux เปิดคอมยังไงปิดคอมยังไงแบบง่ายสุดสำหรับเด็กปีหนึ่งเทอมแรกครับ ทุกคาบเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าเป็นคล้ายๆคำถามว่าโอเคอาจารย์สอนเป็นไงบ้างใช้เสียงดีไหมเห็นสไลด์ชัดไหมอาจารย์สอนเร็วไปไหมอะไรคือเหมือนกับว่ามีทุกครั้ง ก็จะมีบางคนว่าอาจารย์สอนดีนะเราสามารถทำตามอาจารย์ทันบางคนก็บอกว่าอาจารย์สอนอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เรื่องเลยพูดไม่ได้เรื่องเลยเราก็นึกว่าเป็นเพราะภาษาเราหรือเปล่าเพราะเราเพิ่งมาสอนเป็นเทอมแรกเป็นครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมครับก่อนหน้านี้เวลา present ก็จะ present เป็นอังกฤษตลอดแต่ครั้งนี้เราต้องสอนเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วแล้วทีนี้เวลาผมสอนเนี่ยภาษาญี่ปุ่นผมก็ไม่ได้ระดับดีมากแบบขั้น native ใช่ไหมครับเราก็ใช้แบบว่าเนื่องจากกลัวผิดไงเราก็ใช้ grammar ที่แบบง่ายๆใช่ไหมครับเพราะถ้าเกิดสมมติ grammar ยากอาจจะผิดได้ความหมายผิดใช่ไหมครับเขาก็บอกภาษาผมไม่ดี พอมาปลายเทอมปุ๊บ มีการ ประเมินอีกครั้งหนึ่งอันนี้หนักเลยคือเขาเขียนว่าทำไมต้องให้คนต่างชาติมาสอนคนญี่ปุ่น อันเนี้ยผมก็ ทำไงดีวะเราจะประเมินผ่านไหมเนี่ยใช่ไหมการชีวิตการทำงานของเราจะเป็นยังไงบ้างผมก็ไปปรึกษาอาจารย์ที่เป็น อาจารย์ professor หัวหน้าผมที่ผมอยู่ในแลบก่อนใช่ไหมว่าผมเจออย่างเงี้ยเป็นยังไงอาจารย์บอกโอ๊ยจะไปใส่ใจพวกนี้เลย อ่ะขนาดคนญี่ปุ่นยังพูดเองเลยอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็เอาตามสไตล์ผมเลยคราวนี้ freedom แล้วผมแบบไปได้คือแบบว่าเป็นอิสระเลยใครทำอะไรมาถ้าเกิดเราทำตัวอยู่ในกรอบของเราเราไม่ผิดใช่ไหมครับเคยมีนักเรียนแบบประมาณว่ายืนชี้หน้าด่าผมกลางที่ประชุมอะ ว่าผมอะเป็นนักศึกษาทำไมไม่แบบสอนเขาคนเนี้ยคือเด็กนักเรียนคนเนี้ยเขามีปัญหาทาง
Mental อืม
mental ใช่ แต่ว่าเขาปรึกษาผมแต่ว่าผมจะบอกทุกคนไม่ได้ว่าอันเนี้ยเขาเป็นโรคนี้นะ
อืม
นึกออกไหมครับเพราะมันเป็น
ความลับ
มันเป็นความลับใช่อาจารย์ทุกคนจะได้จดหมายซอง
ความลับใช่ คือเราจะรู้อยู่คนเดียวผมเคยไปหาหมอโรคจิตพร้อมกับเขาที่โรงพยาบาลด้วยแล้วหมอก็ให้คำแนะนำผมมาว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงกับเด็กคนนี้ใช่ไหมครับเรารู้ว่าเขาเป็นยังไงแต่ทุกคนในห้องอ่ะไม่รู้เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้จะมี performance ที่ต่ำกว่าคนอื่นเขาการคิดการอะไรเขาจะแบบเชื่องช้าหรือว่าจะตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็จะมีนักเรียนคนหนึ่งว่าเหมือนขัดใจว่าทำไมถามแค่นี้ไม่รู้อาจารย์ไม่สอนหรือไงอะไรเงี้ยอีเด็กคนที่จะไล่ให้ผมออกจากมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ยืนชี้หน้าด่าผมเลยใช้ คำศัพท์แบบ ไม่ใช่นักเรียนอาจารย์คือคำศัพท์ค่อนข้างจะ หยาบๆอย่างเงี้ยก็ชี้หน้าด่าผมกลางห้องประชุมก็มี อันนี้ก็เจอมาเหมือนกันแต่ผมก็นิ่งไว้ คือถ้าเกิดเรานิ่งอ่ะ เราก็ไม่ผิดใช่ไหมครับ
ใช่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 อย่า
แล้ว พอตอนที่มหาวิทยาลัยเรียกผมไปถามเนี่ยพอเขาไปแจ้งอะว่าให้ผมอะ เอาผมออกให้ตรวจสอบการใช้บัญชีแลบของผมอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรผิดปกติเลย เขาก็เลยรู้แล้วเอาเป็นอะไรเขาก็เลยมหาวิทยาลัยก็คือเหมือนเข้าข้างผมด้วยว่าจริงๆแล้วว่ามหาวิทยาลัยอ่ะเปิดรับคนต่างชาตินะไม่ได้ปิดกั้นและจริงๆแล้วว่าในกรณีแบบนี้มีเยอะมากไม่ว่าบางทีไม่ใช่กับอาจารย์คนต่างชาติด้วยบางทีเป็นระหว่าง เด็ก Gen Z กับอาจารย์
อืม
ความคิดมันไม่ลงรอยกันมันคนละคิดคนละแบบอ่ะ
อืม
อาจารย์ก็คิดแบบนี้นักศึกษาก็คิดแบบนี้พอไม่ลงรอยกันมันก็เลยเหมือนมีความเหลื่อมล้ำทางความคิดเกิดขึ้นไอ้บางคนก็คือถึงขั้นฟ้องศาลก็มี
ใช่ใช่ใช่
อย่างนั้นแต่ว่าโชคดีของผมคือจบแค่ตรงนั้นแล้วมหาวิทยาลัยก็คือช่วยผมจนผมว่าโอเคให้เด็กคนนี้ จบป.โทพอจบป.โทปุ๊บคราวนี้ผมอิสระเลยก็คือไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็อีกอันคือที่เมื่อกี้อาจารย์แชมป์พูดคือว่าการเป็นอาจารย์เนี่ยคือ เราต้องสอน ไม่ใช่เหมือนกับว่าไม่ใช่เป็นการสอนแบบว่า ทำวิธีอย่างนี้ยังไงไม่ใช่สอนตามเลคเชอร์คือเราต้องสอนกระบวนการคิดให้เขาให้เขาสามารถคิดเองได้เป็นระบบ ว่าถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นคุณต้องวิเคราะห์ปัญหาให้ได้ว่าปัญหานี้เกิดขึ้นอย่างไรแล้วคุณถึงจะไปแก้ไขตรงจุดนั้นได้ใช่ไหมครับการวิจัยการเป็นนักวิจัยก็เหมือนกันว่าคือมีปัญหาเนี้ยเราต้องการทำสิ่งเนี้ยแต่จะทำไปสิ่งเนี้ยได้อย่างไรเราต้องดูก่อนว่าต้นเหตุมันเกิดขึ้นอะไรปัญหานี้มันมาจากตรงไหนเราต้องเดินไปหาตรงนั้นแล้วจะทำยังไงให้ปัญหานี้มันหายไปผมจะตอน เปิดเทอมครั้งแรกอะผมจะมี kick off meeting ใน kick off meeting ผมจะบอกเลยว่าการที่เป็นเขาเรียกว่าชิโดเคียวอินใช่ไหมการเป็นอาจารย์เขาเรียกชิโดเคียวอินคำว่าชิโดก็คือการแนะนำใช่ไหมเคียวอินก็คือเป็นอาจารย์คนแนะนำอาจารย์ที่ปรึกษา คำว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยชิโดเคียวอินเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าอาจารย์ทำให้หรืออาจารย์คิดให้ อาจารย์จะบอกแค่ว่าผมต้องการแบบนี้เราคิดไอเดียให้แบบที่อาจารย์แชมป์บอกเราอยากได้แบบนี้เรามีโครงการว่าโอเคอยากทำแบบเนี้ย แต่ส่วนวิธีการทำให้ถึงแบบเนี้ยคุณต้องไปคิดเองอันนั้นเป็นหน้าที่ของนักศึกษาเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็คือจะต้องไปคิดเอาเองเราจะบอกว่าโอเคเราอยากได้แบบนี้คุณลองไปดูวิธีการนี้สิถ้าเกิดเอาวิธีการนี้มา apply ใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าจะให้เรามาทำไม่ทำนะนักศึกษาคุณต้องทำเองอย่างเงี้ยครับอันนี้คือเป็นวิธีการที่สอนของผมว่า คือสอนเพื่อให้นักศึกษาสามารถคิดเองได้เพราะว่าการเป็นนักวิจัยคืออะไรหนึ่งคือความคิดคุณต้องมีความคิดเป็นของตัวเองคุณต้องมีไอเดียในการคิดทุกอย่างได้เป็นของตัวเองใช่ไหมครับอย่างเวลาสอบเข้างานเขาจะบอกเลยว่าเราสามารถทำงานได้เป็นเอกเทศหรือเปล่าใช่ไหมก็คือเราต้องสามารถคิดทุกอย่างเองได้จัดการทุกอย่างเองได้เพราะฉะนั้นอันนี้ เป็นหนึ่งใน qualify ของงานอาจารย์
ดูเดือดใช้ได้
แต่ว่าเราอยากให้มันเป็นเจ้านายเราเราต้องเป็นเจ้านายของ AI คือ AI จะต้องเป็นคนใช้เราใช่ไหมครับอย่างเช่น อย่างผมให้เด็กเขียน paper เนี่ยเคยเจอครั้งหนึ่ง คือผมคิดว่าเขาคงบอกว่าโอเคจงเขียน paper ในหัวข้อนี้แล้วก็ให้มันปรึ๊ดออกมาเลยแล้วก็เอานั้นมาส่งผมอ่านดูแล้วผมรู้เลยอะคือสำนวนการเขียนหรือว่าศัพท์ที่ใช้ในแต่ละตัวบางทีใน field เนี้ยศัพท์มันไม่ควรจะใช้คำนี้ อย่างเช่นคำว่า link failure ใช่ไหมครับในด้านผมก็ใช้คำว่า link failure กันแต่พอ gen ออกมาปุ๊บมันกลายเป็น link torrent อะไรอย่างเงี้ยคือฟังดูแล้วมันไม่ใช่ศัพท์ในวงการอย่างเงี้ย แล้วอ่านดูอ่ะ มันก็เหมือนจะได้นะแต่ว่า มันไม่ได้อ่ะ คือ ใช่คืออันนี้คือการที่ให้แบบว่า AI เป็นเจ้านายเราคือเหมือนบอกแค่สั้นๆแล้วให้มันเขียนโดยอิสระให้เรานะครับแต่ผมใช้ AI ในการเขียน paper โดยการเช่น ผมต้องวาง structure ไว้ก่อนอย่างเช่น introduction นะครับย่อหน้าแรกผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างเช่นเรื่อง background เอาเกริ่นคร่าวๆว่าเราจะต่อไปนี้นะเราจะพูดถึง field แบบนี้นะเพราะฉะนั้น เราจะต้องให้มันเขียน background และใน background ผมก็ต้องเขียนด้วยว่าอ่ะอย่างเช่น main idea นะจะต้องเป็นบรรทัดแรกจะต้องใช้ศัพท์แบบนี้แบบนี้คือเราจะต้อง บอกมัน บางทีอะคือจริงๆแล้วเหมือนกับผมเขียน paper ไปแล้วรอบหนึ่งคือผมเขียนไปเลยว่าเขียนแบบไหน แต่ว่าอาจจะใช้ภาษาที่มันไม่ได้สละสลวยเหมือนการเขียน paper จริง ๆ เราใช้ AI ในการให้มันเกลาภาษาว่าภาษาที่เราเขียนมาเนี่ย มันสละสลวยขึ้น แต่โครงสร้างทุกอย่างหรือว่าไอเดีย logic ต่างๆเนี่ยยังเป็นสิ่งที่เราควบคุมมันอยู่ อันนี้คือเป็นการใช้ AI อย่างที่บอกว่าเราต้องใช้ AI ให้เป็นทาสเรา ไม่ใช่ว่าเราเป็นทาส AI อย่างนี้ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ เขาบอกสมัยนี้ AI ฉลาดขึ้นใช่ไหม แต่ผมพิสูจแล้วบางที AI อ่ะมันยังโง่อยู่
โอ้ <laughs> ย้ำ
อย่างเช่นเคยดูคลิปในอาร์มใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าให้
โง่ค่ะ
AI อ่ะ generate ภาพสมมติ 10โมงครึ่งให้เข็มนาฬิกาชี้ 10โมงครึ่งมันก็จะ generate ภาพ นาฬิกา แต่เข็มจะชี้ที่ไหนที่บ่าย2โมงบ่ายโมง50จะเป็นรูปตัววีอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่า มันไม่มีข้อมูล 10โมงครึ่งคืออะไรไง ในอินเทอร์เน็ตอ่ะส่วนใหญ่ภาพนาฬิกามันจะเป็นชี้เป็นตัววีอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะมันสวยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะ AI ยังคิดไม่เป็นว่ายังดูเวลาไม่เป็น ผมก็พิสูจน์ในการออกข้อสอบให้เด็กเด็กอันในสาย network ผมเนี่ยทำแล้วผมเอาข้อสอบเนี่ย up ขึ้นไปใน ChatGPT ให้มันคำนวณจงหาคำตอบมา คือ up เป็นภาพนั้นขึ้นไปเลย ปรากฏมันทำผิดด้วย เพราะผมอะอย่างเช่น หนึ่งลิงก์อะผมจะต้องคิดทั้งด้านไปและกลับใช่ไหมครับต้องคิดสองทิศทาง แต่พอ up AI ปุ๊บเนี่ยมันไม่ดูมันคิดทิศทางเดียว ผมก็โอเค แล้วเด็กเด็กในห้องแลบส่วนใหญ่อะไม่ใช่เด็กนะเด็กในคลาสส่วนใหญ่เขาจะคิดตาม ChatGPT เหมือนกัน คือเขาจะไปคิดสองทิศทาง เพราะฉะนั้นเวลาเขาได้คะแนนเนี่ยเขาได้คะแนนแค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นผมยังมั่นใจอยู่ว่า AI ยังไม่ฉลาดพอนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ถ้าเกิดเป็นสายอื่นเนี่ยโอเค อย่างเช่นสายธุรการเนี่ยเราอาจจะแบบโยนให้มันจัดการให้จัดการเขียนรายงานสรุปรายงานอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ทั้งสายวิจัยคำว่าสายวิจัยคืออะไรเราต้องคิดอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา คำว่าคิดอะไรใหม่ ๆ เนี่ย AI เนี่ยบางทีมันยังไม่เต็มประสิทธิภาพ100%มันจะมีเหตุบังเอิญเท่านั้นแหละ คือเหมือนเป็นนอกกรอบ ส่วนใหญ่มันจะคิดเป็นในกรอบเนี่ย จะมีส่วนน้อยมากที่มันคิดนอกกรอบ เพราะฉะนั้นอะไอเดียจริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็ยังต้องมาจากมนุษย์อยู่ดี ยังต้องมาจากสายนักวิจัยอยู่ดี เพราะนักวิจัยจะต้องคิดอะไรที่มันใหม่ ๆ ขึ้นมา อันนี้ผมก็เลยคิดว่า เราจะต้อง เป็นเจ้านาย AI เลยจะไม่ใช่เป็นลูกน้อง AI ครับ แล้วส่วนที่เป็นเรื่องทุนใช่ไหมที่ทุนถูกตัดใช่ไหมครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาบางแลบนะครับแต่ยังของผมว่าโชคดีเพราะว่าแลบผมจะใช้ simulation อย่างเดียว ส่วนใหญ่จะเป็น simulation ก็คือเขียนโปรแกรมแล้วก็ไป run บนเครื่องคอม เพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่ต้องใช้เงินมากในการ อย่างเช่นแลบเคมีเราต้องเติมสารนู่นสารนี่เราต้องซื้อสารมาประจำไอ้เงี้ยคือเขาต้องใช้เงินในการซื้อวัตถุดิบประจำใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าโชคดีตรงนี้ ของผมจะใช้เงินก็ต่อเมื่อเวลาไป conference อย่างเงี้ยครับก็คือไปเที่ยว
ไปเที่ยว <laughs>
รอบโลก นี่แหละก็คืออาจจะโดนตัดงบการไปเที่ยวรอบโลก
อ่า
แค่ตรงนั้นนะครับ
โอเคครับฝั่งสายศิลป์มีอะไรจะเสริมแต่ว่าอาจจะ
ครับ
คือที่ไทยมันมีบางจีนแต่โปรเจกต์อะมัน
แบบ3-4 แสนเราก็จะมีเขามาเป็น
ครับเดี๋ยวขออีกโพสต์หนึ่งได้ไหม
ครับ ครับเป็นเซลฟี่
อ่ะอันนี้คือเราถ่ายเป็นวิดีโอเลยนะ เดี๋ยวเราไปลงใน YouTube ด้วยนะเนี่ย
พี่เบียร์ก่อน
กล้องไหนก่อน
ขอเจก่อนแล้วกัน
โอเค
หนึ่งสองสาม อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
โอเคอ่ะอันนี้ลงวิดีโอลง YouTube นะครับเนี่ย อ่ะทุกคนเฮ อ่ะอันนี้เราก็ถ่ายแล้วก็บรรยายเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้ไปถ่ายรูปกันที่หน้า auditorium คือเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยโตเกียว อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปเดินเที่ยวในมหาวิทยาลัยโตเกียวกัน อ่ะเราก็เสร็จจากงาน talk เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นกันที่สวนสัตว์อุเอโนะไม่ใช่สวนสัตว์สิสวนอุเอโนะ อ่ะได้ติดคลิปด้วย นี่ก็เป็นนักเรียนไทยในมหาลัยโตเกียว
แล้วก็เป็น FC ด้วย
ใช่แล้วก็เป็น FC เก่าด้วย บอกกันแล้วว่าอย่ากด subscribe 2ครั้งนะจ๊ะ ระหว่างทางเดินไปอุเอโนะเราก็มาเจอรูปปั้นผู้หญิงโบราณเขาเป็นใครเนาะเขามาจากไหน อันเราก็กระดึกกระดือจากมหาวิทยาลัยโตเกียวมาที่ โอคาจิมาจิหรือว่ามาที่อเมโกะนั่นเองเดี๋ยวเรามาหาอะไรกระแทกปากกันก่อนเมื่อกี้เขาเลี้ยงข้าวกะเพราไข่ดาวมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่า อีพิระยังไม่กินเพราะเดี๋ยวเราจะอีกรอบหนึ่ง อันเราก็เดินถึงตลาดอาเมโยโกะแล้ว เดี๋ยวเราก็นี่เลยร้าน ข้าวหน้าปลาดิบของเรา ดงนี้นะก็จะแบบตาดีได้ตาร้ายเสียนะ ของจริงของปลอมเนี่ยปะปนกันมั่วซั่วเลย อันแล้วก็จะมีร้านนี้ขาย soft cream แล้วก็มีขาย ข้าวหน้าปลาดิบ นี่อันนี้เลยอสุจิปลานี่เนี่ยนี้
กันมาที่ผม
นี่อันนี้คือของบีดุเลย นี่อะไรนี่คือของน้องแก๊ปเดี๋ยวไปโชว์สิน้องแก๊ปไม่ยอมโชว์เลยเดี๋ยวดูอุ้ยดูของพี่รักที่ของพี่รักของพี่รัก ดูพี่รักโอ้น่ากินน่าแย่งกิน
เราสองคนนี่
เราก็จะลาดตรงนี้
ไทยในญี่ปุ่น
ลาดไป อันเรากินเสร็จแล้วก็จะเดินต่อนะจ๊ะ
สองพวง
โอ้ยดูแบบว่าสตรอเบอรี่แบบลูกใหญ่มากอะ2,000น่ากินมาก อันนี้เราก็มาซื้อนี้เลย เป็นว่าเมลอนสีเหลือง ให้คุณนายแม่กินนี่เนี่ย200 เยน ดูอังดูไม่ใช่องุ่นสีอะไรนะแอปเปิลแบบ แอปเปิลเนี่ยเหมือนแม่มดให้สโนไวท์เลยอ่ะมันจะเงาเงาๆอย่างเงี้ย อ๋อตอนนี้เขาเริ่มขาย ปูทาราบะคานี้กันแล้วโอ้อันนี้คือ12,000แต่กล้ามใหญ่มาก โอ้ยดูทุกคนแบบว่า 1,200 เยนคือน้อยหน่านี่1,200 เยนแพงมาก
ทุเรียน
ทุเรียนชิ้นละ700 เยน1,200 เยน
2,800
อ่ะแล้วเราก็มาจบกันที่ร้าน อิซุมารุซุยซังนะจ๊ะเราก็จะมากินทะเลเผากันที่นี่อ่ะตอนนี้มันจะมีดราม่าใช่ไหมที่ว่ามาปุ๊บแล้วก็อุ๊ยทำไมร้านเขาคิดอะไรแบบค่านุ่งค่านั่งเป็นดราม่ากัน
แนะนำด้วย
มีวิธีก็คือว่า เวลาเราสั่งเนี่ยให้เราบอกว่าโอโตชิคัตโตะก็แปลว่าเราจะไม่เอา ไอ้ค่านั่งแล้วก็ไอ้อาหารที่มาเสิร์ฟตอนแรกโอโตชิคัตโตะก็คือเราจะไม่ต้องเสียพวกนั้นเอง
โตชิคัตโตะ
นี่อันนี้ก็คืออสุจิปลาแล้วก็ตับปลาใช่ไหมเนี่ย
นี่เหมือนเห็ดนะ ใช่
อังคิโมคือตับปลา
ที่เย็น
แล้วอันนี้ก็คือ มันปู
ปลาหมึก
โอ้พี่รักกินอสุจิแล้วว่าเป็นไง
กำลังดี โอเคไหม
อสุจิ
หวานมันครับ
เออเด็ก
หวานมันฉันคือเธอ
อร่อยอร่อยครับอร่อย
เป็นไงเมื่อ
อร่อย
อร่อยครับ
อสุจิปลาเป็นยังไงมั่ง
อร่อยครับมัน
เมื่อเทียบกับของคน
ไม่เคยกินของคน
และซาชิมิก็มาด้วยนี่ซาชิมิของเรา
ลืมอัญเชิญอาจารย์
ก็ดูสิ
ทำไม
อันนี้คือปลากิมเมดาระหรือปลา
หมอน่ะโรคจิตรู้ไหม แม่จะบอกให้
ต้มเค็มปลาต้มเค็มอันนี้รสนะ
แกไม่ เคยรู้อาชีพ
วันนี้เราก็เสร็จสมอารมณ์หมายกับภารกิจของเราครบทุกอย่างแล้วทั้งทำงานนะแล้วก็มาเดินเล่นมากินมาจบท้ายที่ชินจูกุตอนดึกดื่นค่ำคืนเช่นนี้เดี๋ยวคลิปหน้าบิวซังจะพาไปทำอะไรติดตามตอนต่อไปเดี๋ยววันนี้กลับบ้านแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องแบบวันที่ดับมี Open Lab อีกต้องไปเตรียมตัว Open Lab พรุ่งนี้วันอาทิตย์อีก ไปละบ๊ายบาย